ผมก็อยากจะมาลองออดิชั่นให้กับครูเพลงแล้วก็ในห้างฟังเหลือเกินฮะ
ถ้ามั่นใจว่าเสียงดีก็ร้องมาแล้วครูก็จะฟัง
บอกผมมาสักคำผมจะทำอย่างที่คุณบอกว่าผมมันควรต้องออกไปนอกหัวใจ
ไอ้หนูไอ้หนูเอาอีกเอาอีก
หากคุณมีใครอีกคนผมเองก็
เอาอีก
ผมเองก็พร้อมจะไป
เฮ้ยบอกเอาอีกคนมาร้อง
อ้าว
ร้องอะไรงุ้งงิงงุ้งงิงความเป็นลูกทุ่งอยู่ตรงไหน
คอมเมนต์แบบ
เมื่อสมัยปี 2496 ผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกยุคหนึ่งของวงดนตรีลูกทุ่งวงการลูกทุ่งได้รับการยอมรับจากแฟนเพลงมากมายกล่องนี้มีเพลงกว่าพันเพลง เหมาะที่สำหรับซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ท่านต่อเลยลูก
10 ปีแล้วมึงโฆษณากูไม่เห็นใครโทรสั่งมึงเลยเนี่ยไอ้กล่องเพลงเนี้ยนะเสียงไม่ผ่านเหรอ
สายัณห์สัญญาดังได้เพราะใคร
เพราะครู
คนอื่น สันติดวงสว่างนักร้องหนุ่มเสียงหวานดังได้เพราะใคร
เพราะครู
คนอื่น หนูคลองเตยติดยาเพราะใคร
คนอื่น
กูนี่แหละ
ไอ้หนูเดี๋ยววันหลังค่อยมาเทสวันนี้มีนัดอยู่เพราะว่านักร้องน่ะรุ่นใหม่ๆเขาจะมาออดิชั่นที่นี่
มหาสารคามครับ
คนอีสาน
อยู่มองอยู่อีสานหรอก
คนอีสานนี่น่าเห็นใจ
เห็นใจยังไง
เลยเห็นใจอย่างอ่ะ
เอ้าชีวิตเขามีแต่ความโศกเศร้า
มันจะมีความโศกเศร้าจังได้
เอ้าอย่าง6 โมงเช้าบ้านคุณป้าเรียกอะไร
โอ้โหเช้าจัง
อย่าง7 โมงเช้า
โอ้ยเริ่มมีแดดนิด
8 โมงเช้า
ๆวายเคารพธงชาติ
คุยกับมันเถอะนะฮะ
ก็ครูคุยกับมันมันยังไม่รู้เรื่องเลย
มาเดี๋ยวนะไอ้หนูไปนั่งดูตลกข้างหน้าหน่อย วันนี้คือจะบอกว่าฉันสองคนเนี่ยมีหลานมา
มันร้องเพลงดีมากเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับกราบเท้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาซะ
ครูครับขอฝากตัวด้วยนะครับคุณครูครับผมอยากฝากบอกครูด้วยนะครับว่าไม่ดื้อไม่ซนแล้วนะอย่าไปเสพอีกนะตัวเป็นคนดีนะ น่ารักจังเลย
เหมือนมึงเป็นผู้ปกครองกูอะ
มารยาทดี
เป็นนักร้องเหรอลูก
เป็นนักร้องครับ
แล้วมาที่นี่มาทำไมอ่ะจะมาทำไม
ว่าอยากมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักร้องนำในห้างนะครับอยากมีชื่อเสียงโด่งดังอยากเลี้ยงตาเลี้ยงยายครับ
ไอ้หนูจะมาประกวดร้องเพลงที่นี่ไม่ใช่ที่ประกวดนะที่นี่มันคือแบบรับมาปั๊บนี่เอาทำเพลงเลยนะ
ครับ คือผมก็มีประสบการณ์ประกวดเยอะแยะครับผมล่าสุดก็ไปประกวดที่งานตำบลเป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดครับผม
แล้วคนประกวดเยอะไหม
1,000 กว่าคนครับ
1,000 กว่าคน
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วเราได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
ไปไม่ทันครับ
ไปไม่ทันประกวด
ใช่มัน7 โมงเช้า
มึงไม่ตื่นเช้าๆอ่ะ
การจะเป็นนักร้องร้องเพลงลูกทุ่งสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งเนี่ยลูกทุ่งมันต้องอยู่ในสายเลือดเข้าใจไหมว่าลูกทุ่งไม่มีวันตายเมื่อปี 2506 เนี่ยลูกทุ่งเขาจะมีละครเวทีประกอบเพลงด้วยเป็นจินตลีลาในเครื่องนี้มีเพลงพัน